สวัสดีครับคุณ เจอเขาพอดีเลย ถามทางไปแผ่นดินดอกกุหลาบสีดำดีกว่า
ดีๆเราจะได้ไปเอาดอกกุหลาบกันเลย
คุณเป็นคนในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมขอทางไปแผ่นดินดอกกุหลาบสีดำได้ไหม ขอถามทางหน่อย
ได้ค่ะ
งั้นช่วยหันหน้ามาบอกกันได้ไหมครับ
ได้ค่ะโอเค
คุยกันใหญ่เลย
หันหน้าไปเลย
เฮ้ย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 ใครเนี่ยใครเนี่ย
โอ้
เฮ้ย ใครเนี่ยทำไมหน้าตาแปลกๆแบบนี้เนี่ย
คอยแล้วจะแทบเป็นทองเนี่ย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
อ้าวเฮ้
ตอนนี้ครับ
อ้าวเฮ้ เอาละครับท่านผู้ชม ทุกคนต่างเจอดำดงหนีดำดงมาครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไป ออริจินอลของบ้านบารมีครับลิเกราชบุรี ต้องมีโอ่งมังกร อันนี้คือ original เลยครับต้นตำรับ โอเค หนีก่อนนะหนีก่อนลงโอ่งดีกว่าครับ เป็นที่หลบภัยที่ดีที่สุด ลงไปแล้วหนึ่งครับ ตาดามาแล้วตาดา ไป ลงไหนดีครับ โอ้ลงมาอีกหนึ่งคนแล้วครับโอภานุวัฒน์มาแล้วครับ ต้องหนีก่อนออกโอ้โห ฉันขอเข้าก่อนได้ไหม
เฮ้ยเมื่อคืนไม่ได้มาดิวะ
ฉันคิดถึงดำดง ว้าว หมดแล้วครับไม่มีใครแล้วครับ คนที่เขาหนีก็คือคนนี้ครับนางสาวดำดง
ไปดีกว่า
อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวมันรู้เราอยู่นี่ มันจับไม่ได้หรอกโง่
ไม่มีใครไปดีกว่า
ไป โง่มันไม่รู้เรา
ไม่มีใครไปดีกว่าไม่มีใครไปดีกว่า
อืม
อันนี้ไหม
โอ้ ใครยิงเป้าตากู ไอหมาลอกกัด เก่งจริงมันตัวกูไหม อย่าให้กูรู้นะว่าใครยิงกู
เข้าไปในนี้ดีกว่า ในนี้ดีกว่า แฟนอยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่รู้เข้าไปในนี้ดีกว่า
เอ้ยอยาอยาอยา
อยานะจ๊ะ
ไม่อยากไม่เยอะไม่อยากไม่เยอะ เข้าไปดีกว่า
เอ้ย
ฮ่าฮ่า
โอ้โห
ชิบหายแล้ว ไม่ไหวแล้วฉันขอออกก่อนนะ
แฟนไม่อยู่ในนี้ด้วย มีแต่หมา มีแต่หมา ฟังเพลงไหม ฟังเพลงที่ฟังเอาไหม เสียงหนูมาแล้ว มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมาย คือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยนะ สุขก็จริง พร้อมเจอ ขอแค่ ได้บอกคำหนึ่ง
เออมีลูกไหมเนี่ย
เต็มแม็ก
ทำไม ถามว่าทำไม
ไม่สบายจ้ะ
ร้องเพลงนี้ทั้งคืนเลย คนเขาเบื่อมั้ง ทำไมไม่เคยเบื่อเลยเหรอเพลงนี้
ไม่ร้องจ้ะ
อย่าร้องอีกนะ
จ้ะ
รู้ไหมว่าทำไมอย่าร้อง
ไม่รู้จ้ะ
เพราะว่าร้องแล้วมันมีคนเจ็บอยู่ จะร้องอีกไหม
ไม่ร้องจ้ะ
ตั้งแต่วันนี้ จนตลอดไป ห้ามร้องเพลงนี้อีกรู้ไหม ถ้าร้องอีก จะโดนแบบนี้
จ้ะ เอ้ยได้จ้ะไม่ร้องจ้ะ มานี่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 มาจะบอกให้ฟังเขาขอมา
ขออะไร
ไม่พูดพูดไม่ได้ เอามานี่มา
อะไรอ่ะ
มานี่จะพูดให้ฟังมองใกล้ๆที่ทำไมเขาบอกขอมา
ทำไมนะ ฮะ อย่าทำแบบนี้ไง
เอ้ยไม่ได้
โอ้โห อยู่ไม่ได้แล้ว ไปออกไปก่อนเลย ไม่
โอ้ มาเดี๋ยวช่วยมึงเอง
โอ่งจะแตกอยู่แล้วครับพี่น้อง โอ้ ต่างคนก็ต่างหนีออกครับ เพราะตัวตึงอยู่ในโอ่งนี้ครับ
เฮ้ยมึงอีกแล้วเหรอโอ้โห ขอโทษทีคิดถึงว่ะไอ้โชคดีโชคดี
เฮ้ย เก่งนักเหรอไอ้ดง เก่งนักเหรอ
เออ เอวอะไรวะ ไอ้หน่อย โอ้ โอ้ โอ้เจ็บหัววะ
ระบมไปทั้งร่างเลย
เจ็บหัววะ มีเลือดไหม มีเลือดนะ ไม่มีเหรอ โอเค ไปดีกว่า มังแปลว่าหนู มังแปลว่า อนุทั้งใจ ทุกสิ่งที่ ดงทำไป จุดหมายคือ น้องลูกนก ไปดีกว่า
ท่านผู้ชมครับย้อนกลับมาทางด้านอุเรนทร
ขอได้ชอบลูกพี่ว่ายังไงน้อง